ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอค้อวัง เป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดยโสธร มีการจัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ปัจจุบันมีนายกฤษชัย บุญกอง เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอค้อวัง มีบุคลากรทั้งหมด 14 คน ประกอบไปด้วย ผู้บริหารจำนวน 1 คน ข้าราชการจำนวน 2 คน ครูศูนย์การเรียนรู้จำนวน 8 คน ครูผู้สอนคนพิการจำนวน 2 คน บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอค้อวังจำนวน 1 คน มีสกรระดับตำบล 4 แห่ง ได้แก่ สกรระดับตำบลน้ำอ้อม สกรระดับตำบลค้อวัง สกรระดับตำบลกุดน้ำใส และสกรระดับตำบลฟ้าหวน นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ภายใต้โครงการ Innovation for Thai Education การพัฒนาทักษะคิดเป็นด้วย KWS Model ผ่านบอร์ดเกมสร้างสรรค์ ซึ่งถือเป็นแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอค้อวัง ความสำคัญของนวัตกรรม จากการศึกษาผู้เรียนตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โดยใช้ปรัชญาคิดเป็น เพื่อมุ่งให้ผู้เรียนเป็นบุคคลที่คิดเป็น สามารถเผชิญปัญหาในชีวิตประจำวันได้อย่างมีระบบ ครูคือผู้อำนวยความสะดวกในการเรียน การจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษาต้องเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ดังนั้นกิจกรรมการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning โดยใช้แนวคิด STEM ศึกษา ซึ่งเป็นแนวทางการศึกษาที่บูรณาการวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรม คณิตศาสตร์ จัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนเกิดทักษะแสวงหาความรู้ ทักษะการอภิปราย และทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ ผู้เรียนจะมีทักษะการคิด มีส่วนร่วมในประสบการณ์การเรียนรู้ ตลอดจนการแก้ไขปัญหา จุดประสงค์ของนวัตกรรม 1. เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะคิดเป็น และแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ 2. เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้แบบโครงงาน ลงมือปฏิบัติจริง 3. เพื่อประยุกต์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ กับภูมิปัญญาท้องถิ่น สร้างชิ้นงานที่ใช้ได้จริง และเข้าประกวดแข่งขันได้ กระบวนการพัฒนานวัตกรรม จากการดำเนินงานตามกรอบแนวคิด KWS Model ได้ออกแบบพัฒนาใช้ ONI Model และ PBL Project Based Learning โดยมี 5 ขั้นตอน KWS Model ดังนี้ ขั้นที่ 1 วิเคราะห์ดำเนินงานร่วมกัน กำหนดปัญหา และสร้างแรงจูงใจ เช่น กำหนดปัญหา ภาวะโลกร้อน ขั้นที่ 2 หาแนวทางปรับปรุงพัฒนา ผู้เรียนค้นคว้าข้อมูล ฝึกทักษะการออกแบบ และสร้างเกม ขั้นที่ 3 ขั้นทดลองใช้ ลงมือปฏิบัติ ลงมือสร้างบอร์ดเกม ทดลองเล่น และปรับปรุงแก้ไข ขั้นที่ 4 ขั้นประเมินความก้าวหน้า ประเมินผลทั้งด้านความรู้ ทักษะ และเจนตคติ ขั้นที่ 5 การรายงานผลและสะท้อนกลับนำผลงานเข้าร่วมประกวดแข่งขัน ทุกขั้นตอนเชื่อมโยงกับการบูรณาการสเต็มศึกษา
อุปกรณ์นะครับโดยอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมจะมี การ์ด5สำรับ โดยมี1สำรับเป็นการ์ดคำถาม และอีก4สำรับจะเป็นการ์ดคำตอบของทั้งสองฝั่ง วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเล่นโดย เราจะใช้โหมด Free for All 3 คนนะครับ แล้ว การ์ดคำถามตรงกลาง1ใบ และ ทุกคนจะต้องจั่ว5ใบนะครับ เมื่อได้การ์ดมา5ใบแล้ว คนที่เริ่มเล่นก่อนจะเป็นฝ่ายทำลายก่อนเสมอ เมื่อเลือก1ใบแล้วเราจะต้องทิ้ง1ใบ ไว้ที่ ฝ่าย turn ของตัวเองนะครับ จากนั้นเราจะต้องตัดสินใจว่าเราจะหยิบการ์ดกองกลางไหม หรือถ้าไม่หยิบเราจะเปิดการ์ดกองกลางเลย เพื่อเป็นการจบ turn และเป็น turn ของคนต่อไปตามเข็มนาฬิกา นะครับบังคับจั่ว1ครั้ง1ใบ และทิ้ง1ใบที่เราไม่ต้องการ และสามารถเลือก การ์ดกองกลางได้1ใบเมื่อเขาเปิดการ์ดคำถาม ก็จะ เป็นการจบ turn ถึง turn ของคนต่อไป จั่ว เลือกที่ไม่ต้องการ ตัดสินใจว่าจะเอาการ์ดกองกลางไหม ตัดสินใจเลือก พอเสร็จแล้วเราจะเปิดการ์ดกองกลางเพื่อเป็นการจบ turn ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ต่อไปก็จะเป็นแบบว่า speed up เล่นไปเรื่อยๆแล้วครับผมบอร์ดเกม Devil Angel Climate Change นั้นถูกสร้างขึ้นโดยแนวคิดหลักที่ต้องการนำเสนอประเด็นที่เปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและซับซ้อนเร่งด่วนผ่านการเล่นเกมที่น่าสนใจและเข้าถึงง่าย โดยคอนเซปต์มันคือการเปิดมุมมองของทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายที่เป็นการกระทำที่แย่ที่ทำให้เกิด ผลลัพธ์ที่แย่ และ การกระทำที่การปกป้องแก้ไขรักโลก ด้วย ผ่านคำถาม หนึ่ง คำถามเดียวโอเค ดังนั้นการ ผลลัพธ์ที่คาดเอาไว้ก็ ให้เกมนี้นำไปใช้งานให้ถึงเห็นศักยภาพของบอร์ดเกมที่เป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการสร้างความตระหนักรู้และแรงขับเคลื่อนในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมต่อไป
บ ผลลัพธ์ที่เกิดจากการใช้นวัตกรรม ผู้เรียนมีทักษะคิดเป็น คือการคิดวิเคราะห์ แก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ รวมทั้งเกิดจิตสำนึกในการรักสิ่งแวดล้อม ครูมีบทบาทเป็นโค้ชและผู้อำนวยความสะดวกตามรูปแบบ KWS Model โดยผ่าน Active Learning และ PBL เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในรูปแบบ PLC สถานศึกษามีนวัตกรรมการเรียนรู้ที่เป็นรูปธรรม สามารถเข้าร่วมประกวดแข่งขัน และเผยแพร่ผลงานในระดับจังหวัดและภูมิภาค ปัจจัยความสำเร็จและการเผยแพร่ ความสำเร็จเกิดจากการสนับสนุนของผู้บริหาร การมีส่วนร่วมของครู ผู้เรียน ชุมชน และหน่วยงานภาคีเครือข่าย มีการได้รับทรัพยากร งบประมาณ และองค์ความรู้ที่พอเพียง การเผยแพร่ดำเนินการผ่านการจัดทำคู่มือ Best Practice การจัดแสดงนิทรรศการ การแข่งขันบอร์ดเกม การแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ การประชุมวิชาการ การเผยแพร่ผลงานผ่านเว็บไซต์ และภาคีเครือข่ายทางการศึกษา